อืมน้องขาวๆเลยนี่ นี่ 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 ชิ นี่จะน้องขาวๆเลยเมื่อกี้เห็นมา ขาวๆทั้งนั้น ว่าจะเบิ่งก่อนนี่เบิ่ง หนึ่งสองสาม สี่ ห้า วัดก่อเดียวห้าหกเจ็ดพุ่น เบิ่ง เจ็ดนอ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทั้งที่อุปกรณ์เรามีไม่ครบนะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะคะว่าเฮาสิเอาจังใด เสียมกับบ่มี มีแต่ผ้าดวงเดียวนี่เอาจังใด เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนวิธีการเอานะคะเทคนิคของแล้วแต่ไผแต่มันเด้อค่ะ อันนี้เทคนิคแล้วแต่ของข่อยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ มี นอขาวอีกนะนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่นอขาวขาวนี่ ขาวแน่นอนตัวนี้เดี๋ยวสิเอามันสิได้ที่ยอดบ่บุนี่ เสียมก็บ่มีโอ้เสียดายเด้ นี่ โอ้มีเสียมจะขุดหาน้องขาวนี่ นี่เห็นบ่ นี่ ได้แต่ยอด นี่ได้แต่ยอด <laughs> จังได๋เสียมบ่มีเนาะ นี่นะคะหน่อไม้กอเดียวนะนี่ นี่จะหน่อขาวๆเลย เห็นบ่ แป๊บเดียวนะคะนี่ เดี๋ยวจะหยอด เจอแล้วเจอแล้ว อีกหน่อนึงหน่อนึงนี่ไงนี่ไง หน่อนี้หน่อนี้หน่อนี้ ไปดูหน่อนี้หน่อนี้ นี่หน่อนี้หน่อนี้หน่อนี้ นี่ เห็นไหม สามหน่อเลย นี่เห็นไหม บ่มีเสียมเว้ย เว้ยได้อยู่ ตัวยอด นี่ ได้หลายแล้ว จะเต็มกระต้าแล้ว นี่ เห็นมั้ย นี่ เสียมบ่มีก็เอาซุ่มเทิงนี่แหละซุ่มใดใดก็กินเท่านั้นตัว นี่เลยนี่ นี่เนาะ ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่ นี่นี่ โอ๊ยน้องก็มีนะคะได้แล้วหน่อไม้เฮานะคะ ก็สิมีแต่หน่อเขียวแน่นะคะเพราะว่า เสียมบ่มี กันนี่แหละค่ะลองใส่ชีวิตแบบบ่มีเสียมลองเบิ่งดู อุปกรณ์ในการหากินบ่ครบ ลองเบิ่งก็เลยเท่าที่เห็นนี่นะคะอืม ไปเดี๋ยวเขากลับบ้าน อ่า ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้คำแนะนำอย่างหมวยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวหมวยจะมาตอบคำถามแล้วก็มาอ่านทุกคอมเมนต์ของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยค่ะ ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมวยหน่อยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย เราจะกลับไปพร้อมป่าข้าว อันนี้เป็นเขาให้ของชาวบ้านนะคะ พอดีมวย มวยมาหาหน่อไม้ใกล้ๆช้างเขาก็เลย ได้ พาเขาให้ นี่ นี่นะคะ ก่อนกลับเดี๋ยวพาเบิงปลาเขาให้นี่เด้ เขียวงามกำลังถอกนะคะ นี่เห็นไหม กำลังงามๆเลย กำลังเป็นน้ำนมข้าวนะนี่ นี่เขากำลังถอก นี่